สวัสดีครับน้อง first ครับวันนี้เราพากย์เป็นพระเอกนะ character นะครับเป็นอัศวินกล้าหาญบ้าพลังจริงใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปกันทีละประโยคทีละซีนนะครับผมพร้อมนะโอเคนะไปนะครับ
เราอัศวินผู้หาญกล้าฆ่ามัน
ได้แล้วอารมณ์มาแล้วอารมณ์มาแล้วแต่พี่ขอแบบตอนฆ่ามันลากเสียงยาวหน่อยยาวเลยหรือคือเราจะฆ่ามันแล้วอะโอเคป่ะพร้อมนะฮะไปฮะ
ยาวดีเลยฮะโอเคเราอัศวินผู้หาญกล้าฆ่ามัน
โอเคคราวนี้ดีฮะดีฮะเอานี้เอาซีนต่อไปนะคราวนี้เราต่อสู้เว้ยสู้แล้วอ่ะโดนแทงเราต้องโดนแทงเก็บ acting ตอนโดนแทงให้พี่หน่อยนะครับผม5 4 3 2ไปฮะดีฮะดีฮะแต่ว่าตอนเราโดนแทงพี่อยากให้เก็บ acting อะไรหลายๆแบบไว้หน่อยนะเผื่อให้ลูกค้าเลือกนะครับผมโอเคนะฮะเราไม่แน่ใจว่าลูกค้าจะใช้ sound หรือว่าให้เราเก็บ act ไปเลยนะอ่ะโอเคโดนดาบแทงครับผมเจ็บปวดกว่านี้อีกคราวนี้ขอเก็บ acting แบบว่าโดนดาบสั้นแทงโดนมีดสั้นแทงไปฮะมีดยาวแทงโดนมีดแทงเข้าแทงออกดีแล้วครับดีแล้วครับคราวนี้พระเอกโดนแทงและใกล้ตายแล้วโอเคพี่ขอเก็บ acting ตอนร้องตายหน่อยร้องตายนะครับผมไปฮะเจ็บปวดทรมานฮะไปดีแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วอีกนิดนึงแต่คราวนี้ขอเจ็บปวดและทรมานแต่ว่าแฝงไว้ไปด้วยความหัวเราะแบบแค้นเคืองครับผมไปฮะโอเคคราวนี้นะครับผมสุดท้ายนะฮะขอแบบว่าเจ็บปวดทรมานกลัวหัวเราะปนร้องไห้ท้ายประโยคครับผมไปฮะ
เจ็บปวด หัวเราะทรมานเรากลัวหัวเราะร้องไห้มีลมโอเคฮะ
เยี่ยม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 คราวนี้ไอ้ตรงร้องไห้ให้มีเสียงแบบเสียงลมออกมาตอนท้ายประโยคได้ไหมอ้าปากก่อนอ้าปาก <laughs> แล้วก็หุบปากนะครับผมนะก็คือหัวเราะเจ็บปวดทรมานกลัวหัวเราะร้องไห้ท้ายเสียงมีลมออกมาหน่อยโอเคนะฮะไปครับ
โอ้
โอเค first แป๊บนึงนะฮะลูกค้าโทรมาครับผม ครับพี่ครับอ๋ออัดอยู่เลยครับอัดอยู่เลยครับฮะฮะอ๋อ อ๋อ ได้ครับเดี๋ยวบอกนักพากย์ให้ครับโอเคครับพี่ครับครับไม่ต้องห่วงครับ ครับผมสวัสดีครับ น้อง first น้อง first เมื่อกี้ลูกค้าโทรมาบอกว่าไอ้ส่วนของการเก็บ acting ในเรื่องในหนังเนี่ยลูกค้าจะปล่อย sound ทั้งหมดนะครับก็ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวนี้เราเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคนะ
ครับ ไม่เป็นไรครับ
อ่ะเดี๋ยวเราไปตอนท้ายเรื่องเลยแล้วกันนะครับโอเคนะ
ครับโอเค